สวัสดีค่ะ พี่น้ำติวเตอร์ลูกน้ำนะคะ มาอัปเดต 18 แห่งที่เป็นโรงเรียนในเครือวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ทั่วประเทศกันนะคะ พื้นที่แรกนะคะ เชียงรายค่ะ ประกอบด้วยเชียงราย น่าน พะเยา และก็แพร่นะคะ พื้นที่ที่ 2 ค่ะ พิษณุโลกค่ะ พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ สุโขทัย และก็อุตรดิตถ์ค่ะ พื้นที่ที่ 3 ค่ะ ลพบุรี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา สระบุรี สิงห์บุรี และก็อ่างทองค่ะ พื้นที่ที่ 4 ค่ะ เลย อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู และก็บึงกาฬค่ะ พื้นที่ที่ 5 นะคะ มุกดาหาร นครพนม สกลนครค่ะ พื้นที่ที่ 6 ค่ะ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ สุรินทร์ค่ะ พื้นที่ที่ 7 ค่ะ ปทุมธานี นครปฐม นนทบุรี สมุทรปราการ และก็กรุงเทพมหานครค่ะ พื้นที่ที่ 8 นะคะ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และก็ระยองค่ะ พื้นที่ที่ 9 นะคะ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม และก็สมุทรสาครค่ะ ส่วนในโซนภาคใต้ยังเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชค่ะ ก็จะมีนครศรีธรรมราช สงขลา ชุมพร พัทลุง และก็สุราษฎร์ธานีค่ะ อันดามันนะคะ ตรังค่ะ ตรัง ภูเก็ต กระบี่ พังงา และก็ระนองค่ะ สุดท้ายของเดิมนะคะ 12 สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ
สำหรับพื้นที่ใหม่นะคะ ปีแรกจะรับแค่ 24 ที่นั่งค่ะ พื้นที่แรกนะคะลำปางค่ะ ประกอบไปด้วยลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูนค่ะ 14 นะคะ กำแพงเพชรนะคะ นครสวรรค์ พิจิตร กำแพงเพชร อุทัยธานีค่ะ 15 ค่ะ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ดค่ะ และ 16 ค่ะ อุบลราชธานี ประกอบไปด้วยยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะคะ ก็วิทยาเขตสุพรรณบุรีค่ะ 17 สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรีค่ะ 18 นะคะ วิทยาเขตสระแก้วค่ะสระแก้ว จันทบุรี ตราด นครนายก และปราจีนบุรีค่ะ
ยังไงฝากติดตามนะคะ จะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆว่ารับสมัครที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงค่ะ